สวัสดีครับกลับมาพบเจอกับผมหนึ่งยุคลวิเศษสังขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม ดอท คอม นะครับตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่แล้วลาก โยงมาจนถึงเสาร์อาทิตย์แล้วก็ต่อเนื่องจนถึงวันนี้คุณผู้ชมน่าจะได้รับทราบข่าวหรือบางคนเนี่ยได้รับการประกาศแล้วนะครับว่าโรงพยาบาลที่นัดหมายหรือว่าสถานที่ที่เราได้ไปนัดหมายจองฉีดวัคซีนมีอันต้องเลื่อนออกไปเนี่ยนะครับหลายโรงพยาบาลจนทำให้เกิดภาพการสื่อสารที่ไม่ตรงกันหรือจะเรียกว่าเป็นการโต้แย้งตอบโต้กันระหว่างโรงพยาบาลเอกชนกรุงเทพมหานครรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหรือแม้กระทั่งสบคว่าแผนการบริหารจัดการวัคซีนเนี่ยมันเกิดอะไรกันขึ้นคุณผู้ชมครับมันเกิดอะไรกันขึ้น ล่าสุดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับพลเอกประยุทธ์เนี่ยสั่งการให้พลเอกณัฐพล อธิบดีกรมควบคุมโรคแล้วก็ผู้ว่ากทมเนี่ยมาแถลงข่าวทำความเข้าใจกับประชาชนละ แถลงข่าวสาเหตุหลักเลยคุณผู้ชมครับก็คือแถลงแก้ตัวนะครับว่า การสั่งซื้อวัคซีนเนี่ยการผลิตวัคซีนเนี่ยมันไม่ได้ มารอบเดียวไม่ได้มาทีเดียว เขาจะใช้วิธีการทยอยส่ง เนี่ยเพิ่งมาอธิบายตอนมันมีปัญหาเนี่ยนะฮะ คือเดือนนี้ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะได้ทั้งหมดเนี่ยหกล้านโดส โดยที่ตอนนี้เนี่ยได้มาแล้วสามล้านกระจายออกไปแล้ว แต่อีกสามล้านที่เหลือของเดือนนี้เนี่ยยังไม่มามันก็เลยเกิดปัญหาขึ้น ทีนี้ถามว่า แล้วตอบไม่ได้หรือจะมาเมื่อไหร่อย่างไร อันนี้ก็ไม่สามารถที่จะให้คำตอบได้ชัดเจนนะครับคือถ้าสามารถให้คำตอบได้ชัดเจนเนี่ย ปัญหา เรื่องของแผนตามวันเวลามันก็คงจะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย สาเหตุสำคัญก็คือ วัคซีน ไม่สามารถควบคุมได้ว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่เพราะเป็นการทยอยเข้ามา อันนี้คือคำอธิบายนะครับแต่ตอบได้ว่าเดือนมิถุนายนจะได้หกล้านตอนนี้ได้ไปแล้วประมาณสามล้าน ส่วนอีกสามล้านจะทยอยเข้ามาวันไหนและอีกเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ถ้าจะให้ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูจากสภาพปัญหาการบริหารงานของสบค กระทรวงสาธารณสุขที่ผ่านมา ถามว่าวันข้างหน้าต่อให้วันนี้รับปากแล้วนะครับวันข้างหน้ามีโอกาสจะเกิดปัญหาขึ้นไหมคำตอบก็คือมี อย่างไทยร่วมใจณขณะนี้กทมบอกว่าคนที่จองหลังวันที่สิบห้ามิถุนายนเป็นต้นไป เลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด คืออาจจะพอตอบได้ว่าน่าจะได้กลับมาฉีดวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเป็นต้นไป แต่ผมถามเลยนะครับใครกล้าที่จะยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้บ้างคำตอบก็คือ ไม่เช่นนั้นถ้าไปพูดมันก็จะเป็นการให้ความหวังลมๆแล้งๆกับพี่น้องประชาชน นี่คือสถานการณ์ที่คนไทยทั้งประเทศต้องจำยอมหรือไม่ ต้องรับสภาพหรือไม่เพราะทำได้แค่นี้ วันข้างหน้ามีปัญหามีความสะดุดเกิดขึ้น อีกค่อนข้างแน่นะครับในเมื่อรัฐบาลสบคบอกว่าเราควบคุมไม่ได้ว่าวัคซีนที่เราไปจองที่มีคิวผลิตนั้นเนี่ยนะครับจะได้วันไหน เพราะเป็นการทยอยส่งถามว่าได้ไหมมันได้แน่แต่ได้วันไหนเนี่ยไม่ทราบ ก่อนหน้านี้ไต้หวันก็ออกมาบ่นนะครับว่าวัคซีนก็ของขาดหรือแม้กระทั่งประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียที่อยู่ใกล้เคียงกับเรา นี่คือสภาพความเป็นจริงครับถ้าสรุปก็คือประชาชนพร้อม ประชาชนไปจองคิวไปต่อคิวกันเยอะมากไม่รู้จะกี่ระบบครับทั้งไทยร่วมใจ ทั้งแอปพลิเคชันของแต่ละจังหวัดยกตัวอย่างเช่นนนท์พร้อมของนนทบุรีแบบนี้ หรือ คณะบุคคลที่ไปสั่งจองเอากับสถาบันราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ และอีกมากมาย ประชาชนพร้อมครับแต่วัคซีนไม่พร้อมเพราะฉะนั้นรายการในวันนี้ผมมาเจอคุณผู้ชมสั้นๆก็อยากจะบอกให้คุณผู้ชมทราบว่าเราต้องอยู่กับสภาพแบบนี้แหละ เหมือนที่ผมเคยวิเคราะห์เอาไว้นานแล้ว ว่าเราถลำมาสู่ระบบมวยวัดแล้ว เราถลำมาสู่ระบบมั่วระบบมวยวัดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไปกันแบบติดติดขัดขัดอยู่แบบนี้ เพราะว่าการวางแผนในเชิงนโยบายหรือว่าวิสัยทัศน์ของผู้นำเนี่ย มันผิดพลาดมาตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นคนทำงานต้องให้กำลังใจนะครับเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ย คนทำงานก็รับกรรม นะครับคนทำงานก็ต้อง ทะเลาะกันเองประสานงานกันผิดพลาดคนทำงานคือถ้าวัคซีนมันพอเนี่ยนะครับมันล้นเนี่ยนะครับตามความต้องการเนี่ยนะครับไม่มีทางหรอกครับที่หมอก็จะออกมาบ่นหมอก็จะออกมาแฉ หรือว่ามีปากมีเสียงกับรัฐมนตรีหรือว่าอธิบดีสุดท้ายคนทำงานต้องให้กำลังใจเพราะท้ายสุดก็มาทะเลาะกันเองส่วนคนที่ได้รับผลกระทบเต็มๆเพราะไม่ได้รับวัคซีนก็คือพ่อแม่พี่น้องประชาชน นี่คือความเป็นจริงสภาพปัญหาแบบนี้มันเกิดขึ้นมาจากนโยบาย มันจะเกิดมาจากวิสัยทัศน์ เมื่อนโยบายกับวิสัยทัศน์ไม่ถูกต้องแล้วเนี่ยนะครับ คนทำงานก็จะหนัก และคนซวยก็จะเป็นประชาชนนะครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ